เพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับทางช่างภาพสื่อมวลชนนะครับ ทางดิจิตอลนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่เหน่งนะครับ แล้วก็ทาง กรรมการทุกท่านนะครับ สิ่งที่ทางสมาคมนะครับ และโดยเฉพาะทางกระทรวงดิจิทัลเนี่ยจะร่วมมือกับทางสมาคมก็คือว่าเราจะ สร้าง นะครับสร้าง ช่างภาพสื่อมวลชนมืออาชีพทางดิจิตอลนะครับ ก่อนอื่นก็ ยินแสดงความยินดีแล้วก็เชิญนะครับ เชิญกรรมการกับทางสมาคมเนี่ยนะครับ ไปดูงานที่กระทรวงดิจิทัลและโดยเฉพาะเนี่ยเราอยากจะเอาความรู้ นะครับ เพราะบางคนเนี่ยไม่ทราบว่าบางทีโพสต์ทางดิจิทัลแล้วนะครับ จะมีความผิดอะไร เราก็จะเปิดอบรมนะครับ ให้มีความรู้ทางด้านกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องพรบคอมทางดิจิทัลเนี่ยข้อมูลส่วนบุคคลก็ดีเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเป็นการคุ้มครอง นะครับ คุ้มครองช่างภาพสื่อมวลชนเนี่ยเพราะบางทีเนี่ยบางท่านอาจจะไม่รู้นะครับ ว่าสิ่งที่ท่านเสนอไปแล้วเนี่ยไป ถือว่าไปรบกวนนะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลใครบ้างเนี่ย อันเนี้ยทางกระทรวงเนี่ย พร้อมที่จะให้คำแนะนำและจะเปิดอบรมนะครับ ให้กับทางสมาคมนะครับ ทั้งสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็เรียนเชิญว่าถ้ามีโอกาสก็ให้ไปดูงานที่กระทรวงนะครับ เราจะได้ทำงานกันด้วยความร่วมมือเพื่อให้สมาคมเนี่ยนะครับ เป็นกระจกเงาที่แท้จริงนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับ สื่อสารมวลชนก็ดีข่าวสารก็ดีเนี่ย ใครถือ โทรศัพท์มือถือก็เป็นสื่อมวลชนแล้ว ฉะนั้นเนี่ยอันตรายมาก อันตรายเพราะอะไร เพราะบางคนไม่ทราบว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ย ไปรบกวนคนอื่นหรือเปล่า ผิดหรือเปล่า เพราะบางคนก็ไลฟ์สดเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าคนที่เขาถูกไลฟ์สดแล้วก็ยินยอมไหมเกิดมีดำเนินคดีขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นปัญหา ฉะนั้นเราจึงทางกระทรวงดิจิทัลก็มีความจำเป็นที่เราก็มาเทรนให้ นะครับ มาช่วยดูแลให้ช่วยแนะนำให้ และโดยเฉพาะเนี่ย เราต้องทำงานร่วมกัน เหมือนเป็นพี่น้องทางดิจิตอลนะครับ นี่เป็นพี่น้องอีกอันหนึ่งที่ทางช่างภาพและสื่อมวลชนทางดิจิทัลเนี่ย เริ่ม เป็นครอบครัวดิจิตอลกับกระทรวงดิจิทัลแล้วครับ
ครับ
ครับ
ข้อ wording ที่สำคัญท่านบอกว่าจะสนับสนุนสมาคมช่างภาพสื่อมวลชนดิจิทัลในรูปแบบของที่วันที่
ครับ
5 ธันวาคมที่ 5 มีนาคม
คืออย่างนี้ครับ ผมว่าวันที่ 5 มีนาเนี่ย เป็นวันช่างภาพสื่อมวลชน แต่ผมว่าวันเนี้ย วันนักข่าวใช่ไหมฮะแต่วันเนี้ยวันที่สมาคมช่างภาพสื่อมวลชนดิจิทัลน่ะ เราก็ควรจะทำให้วันเนี้ย นะครับประสบความสำเร็จซะนะครับ เป็นวันช่างภาพสื่อมวลชนทางดิจิทัล อันเนี้ยถ้าในเมื่อเราตั้งอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ หลายๆส่วนก็สามารถร่วมสนับสนุนได้นะครับ คือให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น ไม่ใช่เป็นสมาคมแล้วถึงเวลาเนี่ยเขาถามว่าตกลงอ่ะวันเกิดสมาคมวันไหน ผมบอกถ้าเป็นไปได้นะก็เรียนกับท่านประธานอ่ะ ก็เอาวันนี้ซะเลย นะครับในอย่างน้อยๆนะฮะ พี่ๆน้องๆนะครับ ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่อง ช่างภาพสื่อมวลชนทางดิจิทัลเนี่ยจะได้ทราบว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ย วันของเราแล้วนะเป็นวันที่เราร่วมตัวกันเพื่อสร้างมิติใหม่ทางสังคมเกี่ยวกับเรื่องข่าวทางดิจิตอล เพราะอันนี้เป็นสมาคมแรกที่ตั้งเกี่ยวกับเรื่องข่าวทางดิจิตอลนะครับก็เรียนทางสื่อมวลชนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
ในฐานะนายกสมาคมมีนโยบายอย่างไรบ้างครับตอนนี้
อะไรนะครับ
มีนโยบายในการทำข่าวให้มีคุณภาพอย่างไรบ้างในฐานะสมาคม
ก็คงต้องมีการแบบเบื้องต้นก็คงจะต้องเอา สมาชิกเนี่ยมาพูดคุยกันก่อนนะครับเรื่องอย่างที่ท่าน ได้พูดไว้ตะกี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ยังสเปะสปะกันอยู่ ดังนั้นก็ ทุกท่านที่เป็นใช้เครือข่ายดิจิทัลนะครับก็ สมัครเข้ามานะครับมาเป็นสมาชิกเราแล้วเราจะได้ออก อาจจะเป็นหนังสือหรือเป็นบัตรอะไรอย่างที่เราบอกแล้วเมื่อก่อนเรายังมีบัตรนักข่าวบัตรอะไรพวกนี้นะครับต่อไปเราคงจะทำอย่างแบบนี้นะครับเพื่ออยู่ในสังกัดของเรา แล้วเราจะดูแลกันด้วยนะครับ
แล้วหลักเกณฑ์ในการสมัครอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้กำลัง ร่างแบบฟอร์มอยู่ครับ
และส่วนผู้ที่สนใจที่จะสมัครเข้ามาเนี่ยครับ สามารถติดต่อได้ทางไหนอะไรไหม
เรามีเว็บไซต์ครับเดี๋ยวเราจะแจ้งไปนะครับทางเว็บไซต์นะครับ
เรียนท่านประธานครับแล้วจะได้เห็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงดิจิทัลและก็สมาคมช่างภาพสื่อมวลชนดิจิทัลจะได้ประสานความร่วมมือ ใน เกี่ยวกับวงการสื่อสารมวลชนได้ไหมครับ
ขออนุญาตท่านนะคือเดี๋ยวหลังจากวันนี้เนี่ยนะครับ วันจันทร์เนี่ยนะครับผมก็จะไปพบจะเรียนท่านรัฐมนตรีว่าตอนนี้เรา ได้ดำเนินการมีสมาคมนะครับช่างภาพสื่อมวลชนทางดิจิทัลแล้วลำดับแรกก็คือจะเชิญท่านประธานไปพบกับท่านรัฐมนตรี นะครับไปพูดคุยแล้วก็เชิญกรรมการทั้งหมดนะครับไปพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าแนวทางที่จะร่วมมือกันระหว่างกระทรวงดิจิทัลเนี่ยกับสมาคมเนี่ยจะดำเนินการต่อไปยังไงได้บ้างนะครับก็ผมก็รับการบ้านนี้ไปว่าเดี๋ยววันจันทร์จะไปคุยกับรัฐมนตรีให้นะครับและจะประสานกับทาง
ขอบพระคุณท่านครับ
ท่านประธานมานะครับว่าจะไปพบเมื่อไหร่จะไปดูงานคือคำว่าดูงานเนี่ยอย่างน้อยจะได้รู้ว่ากระทรวงดิจิทัลเนี่ยนะครับ เศรษฐกิจเพื่อสังคมเนี่ยครับจะทำอะไรให้กับสมาคมได้และสมาคมจะสนับสนุนเนี่ยกิจกรรมนะครับ ของกระทรวงยังไงได้บ้างเป็นความร่วมมือด้วยกันนะครับ
สุดท้ายครับให้ท่านอวยพรให้สมาคมนะครับผม
อ๋อก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับตลอดจนพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับจงดลบันดาลนะครับประทานพรให้สมาคมช่างภาพและสื่อมวลชนนะครับ โดยเฉพาะกรรมการนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็เป็นนะครับสื่อสังคมดิจิตอลที่สะท้อนความเป็นจริงให้สังคมนะครับเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ต่อไปครับขอบคุณครับ
โอเคครับ